อีกหนึ่งลำครับกับวันหวยออกนะครับลำนี้ก็เหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวนะจะเอามาทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ สเต็ปในการแต่งนะครับเรื่องทรงเรื่องอะไร ตัวเตี้ยตัวสูงเป็นยังไงครับเดี๋ยวนะก็จะเอามาทำให้ทุกคนดูนะครับเผื่อทุกคนจะออกรถ อยากทำตรงไหนอยากทำทรงไหนนะครับอันนี้ปรึกษาน้าได้นะครับก็เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งนะครับถ้าคนไหนคิดไม่ออกนะครับน้าก็จะพยายามทำมาเรื่อยๆก็ ฝาก follow น้าด้วยนะครับฝากติดตามน้าด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ลำนี้นะครับก็เป็นตัว Isuzu 2023 ครับเป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะฮะทุกคนอันนี้ตัวเตี้ยนะครับลำนี้ก็เหมือนเดิมครับสเต็ปลำนี้น่าจะมัน 2-4 มั้งครับหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วครับสเต็ปลำนี้นะฮะ เป็นล้อตัว D1 D1 FC หรือว่าตัว Big Brake ดีกว่านะบอกเป็นตัว Big Brake ดีกว่า ตัวนี้สเปคล้อ9ครึ่ง10ครึ่งครับ ล้อหน้า9ครึ่งล้อหลัง10ครึ่งครับสเต็ปโหลดลำนี้นะครับหน้าก็โหลดหน้า2หลัง4ครับใส่ยางกู๊ดไลท์ทุกคนจะดูนะสังเกตดูที่ตัวล้อนะครับล้อหน้าจะเป็นลักษณะนี้ล้อหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ล้อหลังออฟจะลึกนะครับเป็นแนวเลนโซ่นะครับ ทำไมล้อหน้าออฟไม่ลึกครับเพราะว่าล้อหน้า มิติล้อตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับถ้าทุกคนใส่เบรกนะฮะถ้าใส่เบรกมานะ ตัวนี้หลบเบรกแน่นอน หลบเบรกแน่นอนครับเพราะจริงๆแล้วหลายๆคนที่มาใส่นะครับบางทีใส่ล้อตัวนู้นตัวนี้ไปใส่เบรกไม่ได้ แต่ตัวนี้ใส่ได้แน่นอนครับนี่เลยครับก็เป็นตัว9ครึ่ง10ครึ่งสเต็ป24ครับใช้งานได้จริงครับโหลดได้จริงแล้วก็ ไม่ต้องไปเตี้ยมากครับทุกคนเอาประมาณนี้เดี๋ยวนะเดินพาไปดูนะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ4นิ้วนะสอดนี้แบบหลวเหลือหลวมๆนะครับทุกคน หลวมๆเอาหลวมๆหลวมๆพอนี่ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับหล่อไม่หล่อนะฮะมันอยู่ที่นี้ครับ เตี้ยไปมากคืออย่างที่น้าบอกคือเตี้ยไปมันก็ ขับไม่ดีครับทรงตับแตกแน่นอนนะ ลักษณะนี้คือจริงๆแล้วไม่ต้องอะไรมากมายโช้คเดิมนะก็ทำได้ครับหรือว่าเราจะใส่โช้คที่มัน โอเคสักคู่หลังสักคู่หนึ่งนะว่ามันต้องขับดีกว่าเดิมแน่นอน ลำนี้ก็นี่เลยครับก็มีใส่ฝากระโปรงน้าด้วยครับ วัยรุ่นทรง A นี่ครับทรง A แบบหล่อๆแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับโลโก้ครอบโลโก้แบรนด์น้าเองครับ ตัวนี้แล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียนน้าก็นี่เลยครับทรง เริ่มก็ประมาณนี้ครับจริงๆแล้วแต่งแค่นี้ clean ๆนะครับทุกคนแค่นี้ clean ๆนะว่ามันก็หล่อแล้วครับแค่นี้ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับรถไม่จำเป็นต้องแรงนะครับคือ ขับได้ไปไหนก็ได้อะไรก็ได้ครับนะว่ามันโอเคกว่าครับรถน้าจริงๆแล้วน้าไม่เคยทำแรงเลยครับเพราะว่าจริงๆถ้ารู้ ถ้าทำแรงมันก็จะไปเยอะไปเยอะไปเยอะเลยครับพอไปเยอะเสร็จปุ๊บมันก็ต้องทำเยอะครับเพราะฉะนั้น เน้นทรงสวยๆแบบนี้นะครับเน้นขับดีเน้นทรงสวยๆนะว่าจบแน่นอนครับลำนี้ก็มาจากเซลล์ ฝ้ายครับอีซูอึ้งวันต่ายท่าพระ ได้ข่าวว่ามีโปรแบบนี้ด้วยนะคนมีโปรแบบนี้ด้วยน่าจะ บางทีอาจแต่งเต็มเลยโปร 39,000 เองพี่แค่จัดอยู่ครับก็ใครที่อยาก ออกรถแล้วก็คือพร้อมแต่งเลยครับก็เซลฝ้ายเซลไอซ์นะครับอึ้งวันต่ายนะฮะแจ้งว่าไอ้ท่าพระนะแกจัดได้นะครับแบบนี้ให้ของจริงครับให้ล้อเลนโซ่ ให้ของคุณภาพครับให้ยาง ให้ดีอะครับให้ทุกคนดีหมดเลยครับนี่เลยครับก็แต่งที่ร้านน้าด้วยนะครับก็ การันตีของแต่งทุกอย่างนะครับวัยรุ่นก็นี่ครับเป็นสเต็ป24แบบนี้นะครับ นี่เลยก็ฝากไว้ด้วยครับวัยรุ่น